สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของการแยกสารนะครับ อยากจะให้นักเรียน ดูไปด้วยแล้วก็จดบันทึกย่อไปด้วยนะครับ เพราะว่า มีบางส่วนที่ต้องเน้น แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ดูให้จบคลิปนะครับ เป็นประโยชน์กับนักเรียนแน่ๆ ยืนยัน เรามาดูในหัวข้อในเรื่องของการแยกสารแล้วก็การนำไปใช้นะครับ ซึ่งไอตัวประเด็นของการแยกสารเนี่ย เป้าหมายก็คือต้องการแยกในสิ่งที่เราต้องการใช้ออกมานะครับ ต้องการ <coughs> เราต้องการจะใช้เกลือ เราก็จะแยกเกลือออกมาจาก จากน้ำทะเล โดยใช้ วิธีการต่างๆ ในที่นี้เนี่ย การแยกสารเนี่ยก็คือทำให้ของผสม นะครับ ของผสมเนี่ยแยกตัวออกจากกัน จนกลายเป็นสารบริสุทธิ์ ของผสมคือ ของที่เกิดจากสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป รวมตัวกัน นะครับ ซึ่งอาจเป็นเนื้อเดียวหรือเนื้อผสมก็ได้ ตรงนี้เป็น keyword สำคัญนะครับ นะ สารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม ในห้องอาจจะเน้นย้ำแล้วนะครับ สารเนื้อเดียว เดี๋ยวเรามาดูก่อน ก่อนอื่นเรามาดูคำนี้ก่อน คำแรกคือสารละลาย สารละลายเนี่ยเป็นสารเนื้อเดียวที่ประกอบไปด้วยสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน ต้องไม่เกิดปฏิกิริยาด้วยนะครับ จะประกอบไปด้วยสองส่วนคือตัวทำละลายและตัวถูกละลาย ทีนี้ถ้าเราจะมาเจาะนะครับ ตัวทำละลายเนี่ย จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือถ้าสถานะเดียวกัน อ่าเด็กๆเขียนนะ สถานะเดียวกัน นะครับ ตัวไหนเปอร์เซ็นต์เยอะตัวไหนมากตัวนั้นเป็นตัวทำ สถานะเดียวกันตัวไหนมากตัวนั้นเป็นตัวทำ แต่ถ้าต่างสถานะกันเช่น อ่า เช่น น้ำ ทำไมนะครับ น้ำ แล้วก็เกลือ ได้สารผลิตภัณฑ์คือ น้ำเกลือ น้ำเป็น น้ำเป็นของเหลวใช่ไหมครับ เกลือเป็นของแข็ง ให้เราดูสถานะของสารผลิตภัณฑ์ว่า มันเป็นตรงกับสถานะใดนะครับ ถ้ามันตรงกับอันนี้น้ำเกลือเป็นของเหลวใช่ไหมครับ เป็นลิควิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตรงกับอันไหน มันตรงกับอันนี้ เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นตัวทำ เกลือจะเป็นตัวถูก นะครับ เอาใหม่นะ ถ้าสถานะเดียวกันอันไหนมากอันนั้นทำ ถ้าต่างสถานะกันให้ดูสารผลิตภัณฑ์ว่า <coughs> มันสถานะมันตรงกับสารตัวไหนนะครับ ต่อไป keyword คำคำสำคัญที่สองนะครับ ก็คือ เอ่อสารบริสุทธิ์นะครับ <coughs> สารบริสุทธิ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารเพียงอย่างเดียว ไม่มีสารอื่นเจือปน ก็คือมีธาตุแล้วก็สารประกอบ สารประกอบที่ทุกชั้นเลยชอบยกตัวอย่างก็คือตัวนี้ คืออะไรครับ น้ำ น้ำประกอบไปด้วยไฮโดรเจนสองอะตอม ออกซิเจนหนึ่งอะตอมนะครับ น้ำเป็นสารประกอบที่ถูกยกตัวอย่างบ่อยมากๆ ต่อไปเป็นสารเนื้อเดียวนะครับ จากข้อความนี้นักเรียนสามารถสรุปให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายว่าสารเนื้อเดียวคือสารที่มองด้วยตาเปล่าเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน มองด้วยตาเปล่าคือไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรนะครับ แต่อีกคำหนึ่งคือสารเนื้อผสม ความหมายแบบภาษาง่ายก็จะใกล้เคียงกันก็คือสารที่มองด้วยตาเปล่าเห็นตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป นะครับสองชนิดขึ้นไป เช่นน้ำพริกกะปินักเรียนเห็นอะไรบ้าง นักเรียนเห็นพริกขี้หนู เห็นกะปิ เห็นอาจจะเห็นน้ำปลา เห็นมะเขือพวงนะครับ มีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ดังนั้นน้ำพริกกะปิจึงจัดเป็นสารเนื้อผสมนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ หลักในการแยกเนี่ย เราจะต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการแยกออกมาเนี่ย มันสามารถแยกได้ง่าย ชัดเจน นะครับ ปลอดภัย โดยวิธีใด เช่น ถ้าอย่างกรณีของอนุภาคเนี่ย แสดงว่าขนาดของมันจะต้องต่างกันแบบที่เราสามารถแยกได้ง่ายๆ เช่น ลูกแก้วลูกใหญ่กับลูกแก้วลูกเล็ก เหรียญห้าบาท กับเหรียญบาท แบบนี้นะครับ เหรียญห้าบาทกับเหรียญบาทเนาะ อ่ะ หลักการนะครับ จะต้องจริงๆอยากจะเอาคำนี้อยู่หน้าสุดเนาะ ปลอดภัยต้องอยู่หน้าสุด คือวิธีการที่จะแยกต้องเน้นความปลอดภัยเป็นอันดับแรก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ในการแยกเนี่ยจะมีการแยกสารสองประเภท คือการแยกสารเนื้อผสมกับสารเนื้อเดียว ในห้องครูแชมป์ถามแล้วเนาะว่า อ่า ระหว่างสารเนื้อผสมกับสารเนื้อเดียวเนี่ยนักเรียนว่าแยกอันไหนง่าย ซึ่งส่วนใหญ่จะยกมือเอาสารเนื้อเดียว เพราะว่านักเรียนคิดว่า เอ้ย มันเนื้อเดียวมันน่าจะแยกได้ง่ายนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ ครูแชมป์ก็ยกตัวอย่างเนาะว่า ระหว่างครูแชมป์ทำลูกแก้วร่วงลงไปในถังข้าวสารเนี่ยลูกแก้วร้อยลูกร่วงเป็นถังข้าวสาร กับแยก น้ำตาลออกมาจากน้ำอัดลม แยกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากน้ำอัดลมเนี่ย อันไหนง่าย เด็กๆก็อ๋อเออหยิบออกอ่าเอาลูกแก้วออกมาง่ายกว่า การทำให้น้ำทะเลระเหยแห้งง่ายกว่า นะครับ แต่จริงๆน้ำอ่าน้ำทะเลนี่มันเป็นสารเนื้อเดียวเนาะถ้าจะว่ากันเนาะ อืม ทีนี้เรามาดูนะครับ หลักของการแยกสารเนื้อผสมก็จะมีการหยิบออก การร่อน การกรอง การใช้กรวยแยก การตกตะกอน การริน การระเหิด การดูดด้วยแม่เหล็ก แล้วก็การกลั่น การกลั่นด้วยสกัดด้วยไอน้ำ แล้วก็การสกัดด้วยตัวทำลาย เรามาดูทีละอันนะครับ อันดับแรกคือการหยิบหยิบออก จะต้องมีอนุภาค อนุภาคคือขนาดนะครับ ขนาดที่แตกต่างกัน สีที่แตกต่างกัน มันถึงจะแยกได้ง่ายนะครับ หยิบออกอาจจะใช้มือ ใช้แหนบ ใช้ฟอร์เซป ใช้ที่คีบ ใช้ตะเกียบนะครับ แต่ของจะต้องแยกได้ง่ายเนาะ ถ้าสมมุติว่า เอาน้ำตาลกับเกลือมาให้แยกเนี่ย เอาผงชูรสกับเกลือมาให้แยกเนี่ย อันนี้มันจะยาก เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เอา ข้าวสารกับข้าวเปลือกเนี่ย จริงๆมันก็พอแยกได้นะ มันก็พอแยกได้ อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ต่อไปการร่อนนะครับ เป็นการแยกของแข็งที่มีขนาดต่างกันโดยใช้อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์ อ่า อย่างเช่น ถ้าเราร่อนแบบนี้ปุ๊บ ทรายใช่ไหมครับ ทรายเม็ดเล็กๆ มันก็จะร่วงลงมาตามรูเนาะ หินก้อนที่ใหญ่กว่าก็จะติดอยู่ตาม ตาม เอ่อ เครื่องร่อน นะครับ ต่อไปการกรอง การกรองก็จะใช้อะไรครับ ใช้ กระดาษกรอง ใช้เซลโลเฟน ใช้ เอ่อ ผ้าขาวบาง ใช้มุ้งนะครับ แล้วแต่จะใช้อันไหน ในที่นี้ก็จะคือเป็นกระดาษกรองนะครับ กระดาษกรอง เซลโลเฟนจะกรองได้ เล็กกว่า นะครับ กระดาษกรองเนาะ ต่อไปการใช้กรวยแยก สิ่งที่จะใช้กรวยแยกได้จะต้องเป็นของเหลวที่มีความหนาแน่นต่างกัน ไอ้ความหนาแน่นต่างกันคือมันจะแยกชั้นกัน และมันมีความหนาแน่นต่างกันก็จริง มันก็ต้องไม่ละลายด้วย ไม่งั้นมันจะแยกไม่ได้นะครับ อย่างอันนี้ด้านบนเป็นน้ำมัน ด้านล่างเป็นน้ำ ถ้าเราจะใช้วิธีเทออกรินออกมันก็ยากเนาะ เราก็ต้องใช้กรวยแยกตรงนี้มันก็เป็นวาล์ว เราก็จะเปิดนะครับ อย่าเปิด อย่าเปิดให้มันไวเกินเนาะ ถ้าเปิดให้มันไวเกินก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะ ถ้ามันหยดลงไปหยดหนึ่ง พอมัน พอน้ำน้ำกับน้ำมันมันลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็ต้องเปิดให้มันแบบ แบบหยดนะครับ พอมันถึงถึงจุดสุดท้ายปุ๊บ เราก็ใช้วาล์วปิด นะครับ ก็จะแยกได้ ต่อไปการตกตะกอน การตกตะกอนก็คือทำให้ของแข็งที่ปะปนในของเหลวเนี่ย มันนอน มันแขวนลอยอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า แขวนลอยเนี่ย ถ้านึกถึงแขวนลอยให้นึกถึงยาธาตุน้ำขาวนะครับ ก็คือเวลาก่อนที่เราจะกินเราต้องเขย่าก่อน นะครับ อันนี้เขาจะ ใช้สารส้มเนาะ เพื่อให้มันตกตะกอนได้ไวกว่าเดิม ต่อไปการรินออก การรินออกคือแยกสารที่มันแยกชั้นกันอย่างชัดเจน อย่างเช่น ในกรณีของพอเมื่อกี้เราปล่อยให้มันตกตะกอนแล้วใช่ไหมเราจะเอาน้ำข้างบนมาใช้เราก็ค่อยๆรินออกได้นะครับ เป็นแบบนั้น ต่อไปเป็นการระเหิด การระเหิดก็คือแยกของแข็งที่สามารถระเหิดได้ออกมาได้ ในที่นี้เขาใช้ เขาใช้ไอโอดีนกับทราย ทีนี้เนี่ยพอให้ความร้อนปุ๊บอีเกล็ดไอโอดีนเนี่ยมันก็จะมันก็จะแยกออกมาจากทรายนะครับ ทีนี้ตรงนี้เขาใช้สำลีอุดไว้เนาะ ก็คือมันก็จะมีแก๊สเนี่ยออกมาได้บ้าง แต่มันก็จะมีตัวเกล็ดไอโอดีนติดตามนี้ นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือเป็นการระเหิด หรือการ แยกการบูนออกจากเกลือแบบนี้ก็ปล่อยให้ระเหิดออกมาได้ นะครับ ต่อไปการดูดด้วยแม่เหล็ก สิ่งที่แม่เหล็กจะดูดได้ วัตถุนั้นจะต้องมีสารแม่เหล็ก นะครับ ใช้คำนี้นะ ใช้คำว่าสารแม่เหล็ก มันมันก็จะดูดขึ้นมา อ่า มีอันที่เขาชอบให้ทดลองก็คือผงตะไบเหล็กกับ ทรายนะครับ ก็จะแยกผงตะไบเหล็กออกมาได้ ก็ต้องเอา เอาแม่เหล็กเนี่ยแหย่ลงไปแล้วก็คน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 นะครับ ต่อไป การกลั่นสกัดด้วยไอน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือให้เรานึกถึงน้ำหอมเนาะ ยี่ห้อมาดามนั่น ยี่ห้ออีฟนั่น อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือจะใช้ไอน้ำนะ ในที่นี้ก็จะใช้ไอน้ำ พอมันต้มปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่นะครับ เวลานักเรียนวาดเรียนอย่าลืมวาดเทอร์โมมิเตอร์นะ จากนั้นมันก็จะทำไมครับ มันก็จะไปตามท่อ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผิวส้ม ทีนี้เนี่ยอีตรงนี้จุดนี้นี่ทำให้เกิดการควบแน่นนะครับ จุดที่ทำให้เกิดการควบแน่นเนี่ย แสดงว่าจะต้องลดอุณหภูมิ ของแก๊สเนี่ย แก๊ส แก๊สก็คือน้ำในสถานะแก๊สนะครับ อุณหภูมิของไอน้ำเนี่ยให้มันลงมา จริงๆแล้วตรงนี้ท่อมันจะเป็นอย่างนี้นะลูก ตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่ อ่า จริงๆมันจะมีท่ออยู่ด้านในนะครับ จากนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเอาสายยาง สายยางเสียบก๊อกน้ำที่อยู่ในห้องวิทย์นะครับ น้ำมันก็จะค่อยๆเอ่อล้นตรงนี้ มันจะไม่หกออกมาตรงนี้นะ มันจะไม่หกมาตรงนี้ น้ำก็จะค่อยเอ่อล้นตรงนี้ ตืด แล้วก็ออกตรงนี้ นะครับ ออกตรงนี้ ออกตรงนี้ปุ๊บ เมื่อ เมื่อไอ เมื่อแก๊สมันผ่านตรงนี้นี่ มันอุณหภูมิมันลดลง มันก็จะทำไมครับ ควบแน่นนะครับ มันก็จะควบแน่น ถ้าในขั้นตอนนี้ไม่มีไม่มีตัวที่ให้น้ำเข้าแบบนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำนะครับ แล้วก็พ่นฟ็อกซี่ไว้ให้อุณหภูมิมันต่ำต่ำกว่านะครับ มันก็จะกลั่น วิธีการกลั่นคือใช้แบบนี้นะลูก วิธีการเดียวกันนี้เลย ต่อไปเป็นการแยกสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับ คอนเซปต์ก็คือมันจะต้องสามารถละลายในตัวทำละลายนั้นได้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นการย้อมสี แยกสีออกจากดอกไม้ชนิดต่างๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเอามาใส่ในตัวผสมอาหาร เพราะว่าอันตรายมันไม่ได้มาจากสีนะครับ อันตรายมันมาจากสารที่ที่เราเอาไปใช้ทำละลายนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้การสกัดด้วยตัวทำละลายเนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ จะต้องเลือกตัวทำละลายให้เหมาะสม และไม่เกิดสารใหม่ ไฮไลท์ไว้เลย ไม่เกิดสารใหม่นะครับ แสดงว่ามันไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกันนะ อ่ะ จากข้อความด้านบนก็เอามาทำเป็นคอนเซปต์ได้สามข้อ ข้อแรกคือต้องละลายสารได้นะครับ ข้อที่สองคือต้อง ต้องไม่ละลายสารที่ไม่ต้องการ อย่างเช่น เราจะเอาสีแดงจากต้นเข็มอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดสารละลายมันไปละลายไขมันหรือน้ำตาลของต้นเข็มมาด้วยเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะใช้มันอาจจะทำให้การย้อมติดสีมันแย่ลงใช่ไหมครับ นะครับ แล้วก็ข้อสามคือไม่ทำปฏิกิริยานะครับ ก็คือไม่เกิดสารใหม่นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ใส่ดอกจันหนึ่งดอกนะครับ ทีนี้มาเรามาดูต่อ การสกัดเนี่ยจะส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ในส่วนของพืชนะครับทำให้เล็กลงก่อนเพื่อให้ผสมเพื่อให้ผสมกับตัวทำละลายอย่างทั่วถึงนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าอยากให้ปฏิกิริยาเร็วขึ้นเนี่ยเขาก็จะเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปนะครับ ให้ความร้อนเข้าไปเนาะอ่ายกตัวอย่างเช่น สกัดสีของใบไม้ สกัดสีของดอกไม้ เพื่อเอามาย้อมผ้านะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับ อยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอ แล้วก็เขียนไปก่อนนะครับอ้าวในหยุดวิดีโอแล้วเขียนนะ ห้า สี่ สาม สอง อ่ะนักเรียนก็หยุดวิดีโอแล้วเขียนเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยจากข้อความนี้นะครับ คุ้นๆไหม ข้อความนี้มันเกิดจากการเอาสามข้อนี้ เนี่ยสามข้อนี้นะครับ เอามาเขียนใหม่ให้เป็นภาษาใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นภาษาพวกเราก็คือมันบิดใช่ไหม บิดโจทย์ บิดข้อความปุ๊บ ถ้าสมมุติตัวนี้ครูแชมป์จะเอาไปออกข้อสอบ ครูแชมป์อาจจะใช้ว่า อ่า ข้อใดไม่ใช่หลักการ ตึ๊ดๆๆๆ ตามนี้ นี่ ข้อใดไม่ใช่ แล้วครูแชมป์ก็เอาเพิ่มอีกข้อหนึ่ง เออ ครูแชมป์อาจจะบอกว่า สามารถได้สารใหม่ เออ เกิดปฏิกิริยากับสารใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำสามข้อนี้ให้ดีนะครับ ตรงนี้เลคเชอร์เสร็จแล้วใส่ดอกจันสามดอกนะครับ ใส่ดอกจันสามดอก หรือครูแชมป์จะเปลี่ยนโจทย์ว่า ข้อใดคือหลักการนะครับ ในการเลือกตัวทำละลาย แล้วครูแชมป์ก็เพิ่มข้อสี่ถูกทุกข้อ แหม ใช่ไหมครับ นะ เอาใหม่นะ ถ้าข้อใดคือหลักการ ข้อความสามข้อมันถูกละ ตัวเลือกสุดท้ายต้องเป็นถูกทุกข้อ เอ่อ ถ้าข้อใดไม่ใช่หลักการ ก็จะมีตัวลวงอยู่ ดังนั้นเด็กๆต้องจำสามข้อนี้ให้ได้ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการทำน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนตามต่อไปนี้นะครับ ถ้าตรงสีดำเขียนมาปุ๊บ แล้วก็โจทย์ถามว่าจากขั้นตอนข้างบนเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง คอนเซ็ปต์ง่ายๆคือมันทำการสกัดด้วยตัวทำละลายแล้วเอาไประเหยแห้ง นี่ครับ นี่เนี่ยเห็นไหม สกัดด้วยอะไรครับ เฮกเซนนะครับ เสร็จแล้วก็ไประเหยเฮกเซนออกให้เหลือแต่น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ อย่าลืมนะ หน้านี้ก็หยุดวิดีโอแล้วเขียนนะ อ่ะ หยุดวิดีโอเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการแยกสารเนื้อเดียวนะครับ เรามาดูเนาะ อันดับแรกคือการระเหยแห้ง การระเหยแห้งก็คือการทำ การทำให้ทำไมครับ การทำให้สารเนี่ยได้รับความร้อน แล้วก็เปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส แล้วหลงเหลือสิ่งที่ยังไม่ระเหยอยู่นะครับ อ่า อย่างเช่นน้ำเกลือ เห็นไหม เออ อันนี้เขาเอาอะไรครับ เขาจุลสีนะครับ เตรียมสารละลายจุลสีเสร็จแล้วก็เอาของเหลวออกไป ก็เหลือแต่ตัวจุลสีที่ยังติดอยู่ การแยกสารละลายออก อ่า ออกจากสารละลายที่อิ่มตัว อุณหภูมิสูง เมื่ออุณหภูมิลดลง ความสามารถในการ การทำละลายลดลง โดยตัวทำละลายที่อยู่มากเกินไป จะแยกตัวออกจากละลายเกาะเป็นของแข็ง ข้อความนี้เป็นการแยกสารแบบใด นักเรียนครับ ก็ที่ที่ครูให้เอาสารส้มมาส่งไง มันเป็นการแยกการตกอะไรลูก การตกอะไรลูก การตกผลึก นะครับ มันคือการตกผลึก นักเรียนอย่าลืมนะ อ่า จดนะ จดนะ จดหน้านี้เราไปดูนะครับ หยุดวิดีโอแล้วจดนะครับ ใครจดแล้วพิมพ์ห้องทับเลขที่นะครับ เป็นรหัสลับระหว่างเรา เช่น สองจุดหนึ่งทับแปด แปลว่าห้อง สองจุดหนึ่ง ทับเลขที่แปด นะ นี่ไง มันคือการตกผลึกนะครับ การตกผลึกก็คือตอนแรกเนี่ย มันจะมีสารละลายอิ่มตัวใช่ไหม จากนั้นปุ๊บ เราเพิ่มความร้อนเพื่อให้มันสามารถละลายได้อีกเล็กน้อย แล้วเราก็ปล่อยให้อุณหภูมิมันลดลง กว่ามันจะตกผลึกก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ตัวสารส้มก็ใช้เวลาคืนหนึ่งเนาะ ใครยังไม่ได้ส่งทำส่งด้วยนะจ๊ะ การตกผลึกนะครับ หลักการคือนี่ไง ทำให้สารละลายอิ่มตัว สามารถละลายได้อีกโดยเพิ่มอุณหภูมินะครับ จากนั้นก็ปล่อยให้อุณหภูมิมันลดลง แล้วก็มันจะเกิดของแข็ง ทีนี้เนี่ยคอนเซปต์คือตรงนี้ครับ การตกผลึกเป็นรูปเรขาคณิตที่มีอนุภาคเป็นระเบียบนะครับ ไม่มั่วนะครับ ไม่มั่ว ของบางคนก็จะได้ผลึกสารส้มที่แบบเป็นรูปทรงพีระมิดเนาะ เออ อ่ะ ต่อไปเป็นการแยกโดยโทโมโครกราฟีแบบกระดาษนะครับ โครมาโตกราฟีแบบกระดาษ เป็นการแยกของเหลวนะครับ ปริมาณน้อยๆนะครับ เพื่อตรวจสอบว่ามีกี่อัน อย่างในตัวนี้ปุ๊บมีสาร สาร สารที่ใช้ทดสอบเนี่ย อู้เป็นสีดำเลยปุ๊บ แต่พอเอาใส่สารละลายปุ๊บ นักเรียนนึกถึงกระดาษมันค่อยๆเปียกน้ำอ่ะ มันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไป แล้วมันก็จะแยกสารออกมาว่าสารตัวนี้สามารถละลายได้นะครับ นี่มันก็จะแยกออกมาเป็นชั้นๆๆ บางทีมันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้แยกเป็นสี่อันห้าอันเหมือนนี้เนี่ย อาจจะมีแค่สามอันนะครับ เออ อันไหนละลายดีก็จะไปไกลเนาะ นี่คอนเซปต์นะ ตัว อ่า ต้องละลายในตัวทำละลายได้ไม่เท่ากัน ถ้าได้เท่ากันปุ๊บ มันก็จะอยู่สีใกล้ๆกันแบบนี้มันก็ดูยากนะครับ ดูดซับได้ไม่เท่ากัน เคลื่อนที่ได้ไม่เท่ากันเนาะ ถ้าองค์ประกอบที่เคลื่อนที่ได้ใกล้เคียงกันไม่แยกจากกันก็ต้องเปลี่ยนชนิดตัวทำละลายใหม่ หรือเพิ่มระยะให้มากขึ้น ความหมายคือเพิ่มกระดาษให้ยาวมากขึ้น อ่า นี่เห็นไหม หน้านี้สำคัญนะครับ สาร B สาร B คือตรงนี้ เคลื่อนที่ได้ไกลสุด ความหมายคือมันละลายได้ดี แล้วก็ดูดซับได้ไม่ดี ส่วนสาร A เนี่ย มัน มัน มันเคลื่อนมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ แสดงว่ามันละลายได้ไม่ดี แล้วก็ดูดซับได้ดี นะครับ ตรงนี้เราเรียกมันว่าการหาค่า อาร์ เอฟ นะครับ การหาค่า อาร์ เอฟ สมมุติว่าอีกตัวโครมาโตกราฟีเนี่ย เนี่ยน้ำของเหลวเนี่ยมันขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ระยะมันได้เท่าไหร่นะลูก มันก็คือระยะที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ นะครับ อ่า ส่วน สมมุติ อันนี้มันขึ้นมาแค่สามเซน อันนี้ขึ้นมาสี่เซน เราก็ใส่ไป อ่ะ ถ้า ถ้า กระดาษยาวห้าเซนใช่ไหม อ่ะ อ่า A ก็ต้องเป็นสามส่วนห้า B ก็ต้องเป็นสี่ส่วนห้านะครับ สูงสุดนะครับ ได้ไม่เกินหนึ่ง นะ สูงสุดได้ไม่เกินหนึ่ง ทำไมถึงได้ไม่เกินหนึ่ง เพราะว่ากระดาษมันยาวเท่าไหร่ มันก็ต้องได้แค่นั้น นะ ไม่มี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งจุดสอง ไม่มีนะครับ ต้องได้ไม่เกินหนึ่ง สำคัญนะ ข้อดีนะครับ สามารถแยกสารปริมาณน้อยๆได้ นำมาวิเคราะห์ได้ ได้ทั้งสารที่มีสีและไม่มีสี ข้อเสียคือ มันจะไม่ มันจะไม่ได้เป็นสารบริสุทธิ์ แล้วก็ มันจะ ถ้าสมมุติว่าเคลื่อนที่ได้ใกล้เคียงกัน มันก็จะแยกออกมาไม่ได้ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะ วิธีการคำนวณนะ เมื่อกี้บอกแล้วเนาะว่ามันต้องได้ไม่เกินหนึ่งนะครับ สาร A B C D เป็นสารแต่ละชนิดเคลื่อนที่บนตัวดูดซับบนกระดาษโครมาโตกราฟีนะ ได้ระยะทางเท่านี้ ตึ๊ดๆ แล้วสารละลายสามารถเคลื่อนที่บนตัวดูดซับ ได้ ห้าจุดสี่ จงหา ที เอฟ ตามลำดับ นะครับ บอกแล้วนะครับ มันเป็นเศษส่วนอย่าง A อ่ะ A A มันได้เท่าไหร่ มันได้ ห้าจุดศูนย์ ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน ห้าจุดสี่ ไอ้คำว่าส่วนเนี่ย ความหมายของมันก็คือหาร นี่ไง เครื่องหมายหาร ความหมายของมันก็คือหาร แสดงว่า B B ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ B ก็ต้องเป็น สองจุดหก หาร ส่วน ห้าจุดสี่ แล้วก็เอามาเขียนวงเล็บเปิด สองจุดหก หาร ห้าจุดสี่ ได้เท่าไหร่ครับ อ่า C ก็ต้องเป็นอะไรครับ สี่จุดสอง หาร ห้าจุดสี่ D ก็ต้องเป็น สามจุดศูนย์ หาร ห้าจุดสี่ อ่ะ ใครถูกบ้าง ใครถูกบ้าง จดนะลูก อันนี้จดนะ สำคัญนะ อ่า เสร็จแล้วหารเลย นะครับ มันจะได้ไม่เกินหนึ่ง นะครับ ทีนี้เขาบอกให้เรียงลำดับด้วยนะ เออ นี่หารแล้วได้ประมาณนี้ไหม อืม อันไหนไปไกลสุดครับ อันไหนใกล้หนึ่งคืออันนั้นไปไกลสุด นะครับ ไกลสุดละลายได้ดีดูดซับได้น้อย อ่า เราก็เรียงไปสิ อืม ถ้าเขาบอกว่าดูด เขาบอกว่า เอ่อ อันไหนละลายได้ดีตามลำดับใช่ไหม เราก็เอา หนึ่ง สอง อุ้ย สาม สี่ ต้องเรียงแบบนี้นะครับ ต้องเรียงแบบนี้นะ อ้าว ต่อไปเป็นการกลั่นอย่างง่าย หรือการกลั่นธรรมดา คล้ายๆกันกับเมื่อกี้ไหม คล้ายๆกันกับที่การสกัดเลยเนาะ แต่ว่ากันอย่างง่ายก็คือ อ่า เอาสารมานะครับ แล้วก็ผ่านเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็ผ่านผ้าขาวบาง คล้ายๆกับการกลั่นน้ำนะ เออ เป็นแบบนี้ ตัวนี้คอนเซปต์ของการกลั่นคือ มันจะต้องมีตัวทำละลายและตัวละลายที่มีจุดเดือดต่างกันมากๆนะครับ ในนี้บอกว่าอย่างน้อย ยี่สิบ องศาขึ้นไป แต่ว่าในหนังสือที่ ที่ครูแชมป์อ่านเจอมันบอกว่าต้อง สี่สิบ เนาะ เออ เอางี้ละกัน ให้มันห่างกันเยอะๆแหละยิ่งดี อันที่มันเดือดจุดเดือดต่ำมันก็จะกลายเป็นไอได้ก่อนนะครับ ทีนี้การกลั่นแบบลำดับส่วนเนี่ย นักเรียนครับ มัน มันจะใช้ความร้อนเพิ่มความร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงนั้นมันจะต้องใช้เป็นหอกลั่นนะครับ แล้วก็ทำให้ ทำให้ตัวมันไอ้นี่อยู่ดีนะครับ ตัวมันควบแน่นลงมานะครับ นี่ไงหอกลั่น จุดเดือดต่ำสุดจะอยู่บนสุดนะครับ เพราะว่ามันเดือดก่อน เขียนตรงไหนดี เขียนตรงนี้นะ มันเดือดก่อน จุดเดือดสูงสุดจะอยู่ล่างสุด เพราะว่ามันเดือดทีหลัง อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าอะไรเดือดก่อน นี่ไง ก๊าซปิโตรเลียม ก๊าซปิโตรเลียมเหลว ก็คือพวกก๊าซ แอล พี จี ใช่ไหมครับ Liquid Petroleum Gas นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเนฟท่าเบานะครับ แล้วก็มีเนฟท่าหนักนะครับ แล้วก็มีน้ำมันก๊าซ อ่า น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเตา นะครับ แล้วก็ยางมะตอย ยางมะตอยจะอยู่ท้ายสุดเลยนะครับ ยางมะตอยอยู่ท้ายสุด อันนี้ก็จะเป็นตัวกลั่นแบบลำดับส่วนที่จะมีคำถามบ่อยมากนะครับ ให้จำ ให้จำบนสุดคือ แอล พี จี ให้จำล่างสุดคือยางมะตอยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเคครับ ก็อย่าลืมจดบันทึกเนาะ กลับไปดูวิดีโอซ้ำแล้วจดบันทึกนะครับ มียังไงเป็นประโยชน์กับนักเรียนแน่นอนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ